กับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลมไทหล่มครับ เป็นนิทานก่อนนอนนะครับ จากปลายดินสอของผมเอง ตำนานรัก ผีกองกอย ณ ริมน้ำข้างป่าไผ่แห่งหนึ่ง ทุกคนจะได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ สามสิบห้า ปีกำลังใส่ไซอยู่ เขากำลังถือไซอยู่ในน้ำพร้อมกับทำมือไม้ส่ายไปด้านซ้ายและก็ส่ายไปด้านขวาที วางไซลงกับน้ำแล้วถอยหลังมาสามก้าวแล้วก็ส่ายหัวไปมา แล้วเขาก็เดินกลับไปขยับไซอีกครั้ง เอ่อ โทษนะครับ เขาจะวางไซหรือเขาจะปั่นฟรีคิกครับ ผมก็ดูทิศทางลม ทิศทางน้ำ องศาของปลา เพื่อที่จะให้ปลานั้นมันไหลเข้าไซของผมนะครับ ชายผู้นั้นก็ได้อธิบาย และชายที่ยืนอธิบายให้ทุกท่านฟังนี้ เขาก็ชื่อมาริโอเมาเหล้า หรือเรียกเขาสั้นๆว่ามาริโอก็ได้ เขาไม่ถือไม่ต้องมีคำว่าเมาเหล้าต่อท้ายก็ได้ ตัวของมาริโอนี้ก็มีครอบครัวแล้ว มีภรรยาหนึ่งคนและลูกอีกหนึ่งคน และเขามาริโอซึ่งเป็นผู้เก่งกาจในด้านการใส่ไซของหมู่บ้าน ถือว่าเป็นมือวางอันดับหนึ่งในการใส่ไซก็ได้ของหมู่บ้านของเขา หมู่บ้านที่เขาอยู่ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆในชายป่า หมู่บ้านที่เขาอยู่นั้นก็ชื่อว่าหมู่บ้านแสนสิริ ถัดไปจากหมู่บ้านแสนสิรินั้นก็จะเป็นหมู่บ้านพฤกษา พฤกษากับแสนสิริเนี่ยนะ หมู่บ้านเล็กๆ อืม เอากับมัน ขณะนั้นหมู่บ้านแสนสิริยังใช้ตะเกียงในการส่องสว่างอยู่ เอาละเว้ย ใส่ไซตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะไปใส่ไซในที่ต่อไปต่อ ระหว่างมือวางอันดับหนึ่งของเรา เราจะต้องรักษาระดับมือวางอันดับหนึ่งในการใส่ใส่ไว้ เดี๋ยวไปดูที่เก่าของเราที่ใส่ไว้เมื่อวานดีกว่า เพราะที่นั่นน่ะปกติแล้วก็จะได้ปลาอยู่ตลอดเวลา ไม่จำเป็นจะต้องใส่เพิ่มอีกเยอะแยะไปหมด ขณะที่มาริโอเดินทางไปที่เขาใส่ใส่ไว้เมื่อวานนั้น เขาก็งงในเหตุการณ์ที่เขาเห็น อะไรวะ ไซที่ใส่ไว้เมื่อวานทำไมไม่มีปลาสักตัววะเนี่ย จุดที่เขาใส่ไซนั้นเป็นป่าดิบชื้นและเป็นลำคลองที่ทอดยาวไป ปกติแล้วปลาจะแหวกว่ายในจุดนี้เต็มไปหมดและทุกๆวันมาริโอจะได้ปลาจากจุดนี้เป็นจำนวนมากใครมาทำอะไรกับไซวะเนี่ยปกติแล้วตรงนี้มันต้องได้เยอะสิวะแล้วทำไมวันนี้มีคนมาขยับไซแน่เลยเห็นมีร่องรอยเท้าอยู่นะเนี่ย เฮ้ย แต่ทำไมรอยเท้านี่มันเป็นรอยเล็กๆแล้วก็เดินถอยหลังด้วยเฮ้ย มันแปลกว่ะตัวมาริโอก็บ่นคนเดียวอยู่ในลำธาร เฮ้ยแล้วอย่างนี้จะเอาปลาที่ไหนไปให้ลูซี่ทำกับข้าววะเนี่ยเฮ้ย อะไรนะ อย่าบอกนะว่าลูซี่เมียโอเองครับลูซี่จากนั้นพอกลับไปถึงบ้านเขาก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับลูซี่ฟัง และพอถึงเวลาที่กินข้าวเย็นเขาก็เรียกลูกชายเขามากินข้าวแดนนี่ลูกมากินข้าวเร็ว นี่คุณมั่นใจนะครับว่านั่นน่ะลูกคุณ แดนนี่นี่ไงลูกของโปรดของลูกอ่ะปิ้งอึ่งไงลูกโอ้ชื่อแดนนี่ของโปรดคือปิ้งอึ่งแดนนี่เป็นเด็กชายอายุประมาณสองขวบครึ่งเป็นที่รักระหว่างมาริโอกับลูซี่มากเป็นลูกชายคนเดียวครับแดนนี่ลูกตั้งใจกินปิ้งอึ่งสิลูกอย่ามัวแต่โยนอึ่งให้กับไอ้ไมเคิลมันอย่าบอกนะว่านั่นชื่อ ครับชื่อหมาครับชื่อไมเคิลครับ ทุยพอตกดึกสองผัวเมียก็ได้ปรึกษากันเรื่องโจรขโมยปลาสมัยนั้นหมู่บ้านแสนสิริยังใช้ตะเกียงอยู่ ตัวบ้านจะทำจากไม้ไผ่ หลังคาจะมุงด้วยแฝกเวลานอนพวกเขาก็จะกางมุ้งนอนด้วยกัน พ่อแม่ลูก ลูซี่พี่ว่านะ เดี๋ยวพี่จะรีบตื่นไปตอนเช้า แล้วไปแอบดูว่าใครมันมาขโมยปลาของเราถ้าพี่จับมันได้นะใครที่มาขโมยปลาในไซของพี่พี่จะจัดการมัน พี่ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะอย่าไปทำร้ายร่างกายเขาจ้าพี่จะไม่ทำร้ายร่างกายเขาหรอกพี่จะพูดคุยดีๆกับเขาเอาละปิดไฟเข้านอนเลยดีกว่าเราเดี๋ยวดับไฟตะเกียงแล้วก็นอน หลังจากดับไฟตะเกียงลงมาริโอก็พูดว่าลูซี่จ๋าพี่โอมาแล้วมาริโอทำท่าเหมือนจะกระโจนเข้าหาลูซี่ ทันใดนั้น ลูกชายของเขาก็ได้ถามขึ้น พ่อ ปลาพ่อหายเหรอ อืม นี่มันยังไม่หลับอีกเหรอเนี่ย ไม่หลับครับพ่อ ตาหนูแข็ง หลับได้แล้วลูก ดับไฟแล้ว เป็นเด็กเป็นเล็กต้องนอนแต่หัววันลูก พ่อจะรีบไปกินนมแม่เหรอ นั่นไงพี่ หนูบอกพี่แล้วให้จุดไฟดูตาลูกก่อน เสียงลูซี่กระซิบผู้เป็นผัว แดนนี่เอ้ย ลูก ที่พ่อทำไปทั้งหมด ก็เพราะว่ารักเจ้านะลูก ถ้าเกิดนมแม่ที่ลูกเคยกิน เกิดว่ามันเสียขึ้นมา แล้วลูกมากิน ก็จะทำให้ลูกท้องเสียได้นะลูก จะปล่อยให้พ่อทนดูลูกท้องเสียน่ะมันไม่ได้ พ่อจำเป็นจะต้องเช็คดูก่อน ว่านมมันบูดหรือเปล่า ที่พ่อทำไปทั้งหมดก็เพราะรักเจ้านะลูก พ่อทำเพื่อผมขนาดนี้ ผมรักพ่อจัง พ่อ ดีแล้วลูก นอนลูกนอน ดึกแล้ว พอถึงเวลาตีห้า มาริโอก็รีบตื่น เพื่อจะไปจับโจรที่มาขโมยปลาของเขา พอถึงที่หมายที่เขาเคยวางใส่ไว้นั้น เขาก็แอบอยู่ในพุ่มไม้ใกล้ๆใส่นั้น เพื่อมองว่าใครจะมาขโมยปลาของเขา เอาละวะ แอบอยู่ตรงนี้แล้ววะ ไม่ต้องไกลใส่มาก เดี๋ยวจะได้กระโจนออกมาจับตัวมันได้ถูก และต่อจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงมาไกลๆว่ากองกอย กองกอย กองกอย เสียงว่ากองกอยนั้นก็ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาในจุดที่เขาวางใส่อยู่ ก่อนที่เขาจะไปแอบในพุ่มไม้ เขาไปดูแล้วว่าในไซนั้นมีป่าเต็มไปหมด เฮ้ย นี่มันไม่ใช่คนนี่นะ ที่มันมาแอบขโมยปลาเราเนี่ยมันไม่ใช่คน เขาก็คิดในใจ เฮ้ย มันเป็นผีกองกอย แล้วเราจะออกจากที่นี่ยังไงเนี่ย ระหว่างที่มาริโอตกใจและคิดในใจอยู่นั้น ผีกองกอยก็ได้จับปลาอยู่ในไซแล้วหย่อนใส่ปากแล้วเคี้ยว ผีกองกอยก็กินปลาด้วยความอร็ดอร่อย หย่อนปลาสดๆเข้าปาก ผีกองกอยนั้นก็พูดขึ้นว่า ปลาสดยั่วๆจ้า ในขณะนั้นมาริโอรู้สึกกลัวมากแทบจะหยุดหายใจให้ได้ เขาพยายามที่จะไม่กระดุกกระดิกตัว เพราะกลัวผีกองกอยเห็นและได้ยินเสียงเขา และที่สำคัญไปกว่านั้น พุ่มไม้ที่เขาแอบอยู่นั้น ห่างจากตัวไซเพียงแค่สามวานั่นเอง ไม่น่าเลยกู ไม่น่าไม่แอบอยู่ใกล้ขนาดนี้เลย ก็คิดตอนแรกว่าจะเป็นคนที่มาขโมยปลา กะว่าย่างสามขุมใส่ซะหน่อย แล้วตอนนี้เราจะออกไปยังไงวะเนี่ย มาริโอเขาบ่นในใจ ขณะนั้นผีกองกอยซึ่งกำลังเคี้ยวปลากินแบบยั่วๆอยู่นั้น ผีกองกอยก็เริ่มได้กลิ่นมนุษย์ อืม นี่มันกลิ่นมนุษย์นี่นา มันคงแอบอยู่ใกล้ๆแถวนี้ อย่าให้เจอนะ แม่จะจับฉีกร่างกินตับกินไตให้หมดเลย ผีกองกอยก็ได้คิดในใจเช่นนั้น